มาฉีดวัคซีนที่มอกัน มีใบมาเรียบร้อย ก็วันนี้ เป็นบุคลากรในมหาวิทยาลัย เป็นส่วนของกรุงเทพแล้วก็สมาคมภัตตาคารนะครับมี3ส่วนด้วยกัน ตอนนี้เราอยู่ที่จุดที่1ก็คือเข้าแถวก่อนแล้วก็จุดที่2น่าจะเป็นในเต็นท์จุดที่3คือข้างในอาคารแล้วก็ฉีดวัคซีนได้เลยนะครับ เดี๋ยวพาไปดูแต่ละจุด ไป ระหว่างรอคิวแล้วก็ชมสวนไปตรงนี้มีสะพานแดงแล้วก็มีปลาคาร์ฟเยอะแยะเลยนะฮะ เดี๋ยวถัดจากจุดนี้ไปก็จะเข้าไปที่ในเต็นท์ แล้วก็ไปจุดถัดไปนะฮะ อันนี้คือจุดที่2ครับเราอยู่ใน เต็นท์แล้วแล้วก็มี QR code ให้สแกนที่เก้าอี้ด้านหน้าพอดีผมเป็นตัวหน้าเลยก็จะสแกนตรงกับเจ้าหน้าที่นะฮะ จุดนี้ก็มีการวัดอุณหภูมิ แล้วก็ กรอกข้อมูลวันนี้ให้เรียบร้อย ครับแล้วก็เดี๋ยวขยับขยายไปเก้าอี้ข้างหน้าถัดไปแล้วก็ไปสู่จุดถัดไปเดี๋ยวดูครับว่าจุดต่อไปเป็นอะไรครับ ก็ น่าจะเป็นการวัดความดันนะครับก็ มีการให้นั่งรอเป็นพักๆครับก็ดีนะ หรือว่ามีการไม่เหนื่อยเกินไป จุดที่4เป็นจุดของการลงทะเบียน ก็ หลังจากที่เราวัดความดันเสร็จแล้วก็เดี๋ยวมาที่หลังจากจุดที่4แล้วเราก็มา ขึ้นหอประชุมฉีดได้เลยอันนี้หน่วย แล้วก็เดี๋ยวมาถ่ายรูปกับป้ายตรงนี้ โอเค ฉีดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็เจ็บนิดหน่อยแล้วเหมือน อะไรนะเด็กๆตอนที่ฉีดวัคซีนแล้วบอกมดกัดนะประมาณนั้นเลย มีความรู้สึกก็คือฉีดวัคซีนแหละเจ็บๆระบมนิดนึงนะฮะตอนนี้ก็ได้ใบนัดมาเรียบร้อยแล้ว ใบนัดนี้บอกว่าให้รอดูอาการ30นาทีนะครับก็คือให้นั่งรอตรงนี้บรรยากาศก็ดีนะห้องประชุม หลังคาสูงนั่งห่างกัน ก็ จุดทั้งหมดเนี่ยเดี๋ยวผมไล่เรียงก่อนนะมีจุดแรกเลยก็คือ เขาเรียกว่าอะไรนะลงทะเบียนก่อนใช่ไหมครับก็คือตอนนี้มันมี3กลุ่ม เป็นกลุ่มที่เป็นพนักงานมหาวิทยาลัยนะครับแล้วก็กลุ่มพนักงานกรุงเทพมหานคร แล้วก็กลุ่มสุดท้ายคือภัตตาคารนะครับสมาคมภัตตาคาร หลังจากจุดนี้แล้วเนี่ยก็เข้าคิวเพื่อที่ไปรอที่เต็นท์นะครับก็ที่เต็นท์น่าจะถือว่าเป็นจุดที่1เนาะ จุดที่1เสร็จแล้วจากเต็นท์เนี่ย ก็ไปวัดความดันเป็นจุดที่2นะครับหลังจากวัดความดันแล้วเนี่ยก็ไปเข้าที่เครื่องคอมพิวเตอร์ ซึ่งจะมีการกรอกข้อมูลแล้วก็ให้เราเซ็นชื่อนะครับเป็นจุดที่3แล้วก็มาฉีดวัคซีนที่จุดที่4ก็คือในหอประชุมนะครับ หลังจากจุดที่4ก็มาที่จุดที่5เนี่ยก็คือการ รับบัตรนัดก็คือใบนี้นะครับที่บัตรนัดมีรายละเอียดด้วยนะเดี๋ยวผมอ่านให้ฟังนะ เข็มที่1เนี่ยคือซิโนแวคโควิด -19 นะครับแล้วก็มี lot number serial number ด้วย วันเวลาที่ฉีดนะครับ มีผู้ฉีดวัคซีนให้เราด้วยนะครับมีชื่อนามสกุลของผู้ฉีดวัคซีนด้วย แล้วก็มีวันเวลา ครั้งถัดมาครั้งถัดไปก็คือ 24 มิถุนายน 64 นะครับ ในบัตรนัดเนี่ยมีการเขียนว่าอาการข้างเคียง
ขอโทษนะครับไม่ทราบว่าในที่นี้มีคุณจันดีไหมครับ
ไม่รุนแรงไม่ต้องพบแพทย์ ก็คือไข้ต่ำๆนะฮะปวดศีรษะ ปวดบวมร้อนคันบริเวณที่ฉีด
ถ้ามีคุณจันดีช่วยรบกวนยกมือนิดนึงนะครับ
นะครับ อ่อนเพลียไม่มีแรง ไม่สบายตัวปวดเมื่อยคลื่นไส้อาเจียนไม่เกิน5ครั้งนะครับผื่นแดงเล็กน้อยเนี่ยไม่ต้องพบแพทย์นะครับ
คุณจันดีนะครับ
โดยทั่วไปเขาบอกว่าอาการพวกนี้หายเองใน 1-2 วันนะฮะ ส่วนอาการข้างเคียงที่รุนแรงเนี่ย
ขอโทษด้วยนะครับ ไม่ทราบมีคุณจันดีในห้องนี้ไหมครับ
ก็คือมีไข้สูงนะครับหนาวสั่นปวดศีรษะรุนแรง มีจุดหรือว่าจ้ำเลือดออกจำนวนมากนะฮะ เหนื่อยแน่นหน้าอกหายใจไม่สะดวกนะฮะ หรือหายใจไม่ออกหน้าเบี้ยวปากเบี้ยวนะครับแขนขาอ่อนแรงอาเจียนมากกว่า5ครั้ง ไม่สามารถทรงตัวได้ผื่นขึ้นทั่วตัวผิวหนังลอกชักหรือว่าหมดสติ
ไม่ทราบในห้องมีคุณจันดีโซเฟียอยู่สากรไหมครับ
พวกนี้ต้องพบแพทย์นะครับ ก็ให้รีบพบแพทย์ทันทีณสถานพยาบาลใกล้บ้านหรือว่าโทร1669นะฮะ กรณีที่มีปัญหาหรือ ภาวะแทรกซ้อนในการฉีดวัคซีนเนี่ยกรุณาปรึกษาแพทย์โรงพยาบาลประจำของท่านก็ อันนี้คือหน่วยของมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยนะครับแล้วก็ได้รับความ อนุเคราะห์จาก โรงพยาบาลกลางเนาะเท่าที่ผม ดูข้อมูลมาก่อนนะครับก็การฉีดวัคซีนก็ไม่ยุ่งยากนะครับมีเพียงแค่5ขั้นตอนแล้วก็สถานที่ก็พอเพียงนะฮะ ยังไงเดี๋ยวพอศูนย์นี้เปิดบริการเป็นทางการสำหรับประชาชนทั่วไปแล้วยังไงเนี่ยก็ขอเรียนเชิญนะครับก็ใครสะดวกใกล้ที่นี่ก็ ผมว่าสถานที่ดีเลยแล้วก็การดูแลก็คือดีมากนะครับ